สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองประสิทธิภาพการดักไขมันของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OLS แพ็กเกจใหม่กล่องสีส้มกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองวันนี้คือ แก้วน้ำเปล่า1ใบ น้ำมันพืช น้ำเปล่า ช้อนโต๊ะ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OLS เราจะเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเทน้ำเปล่า ลงใส่ในแก้ว หลังจากนั้นใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ จะเปรียบเสมือนกับที่เราทานอาหารตามสั่ง เช่นกะเพราหมูกรอบ ผัดไทย ซึ่งเป็นองค์ประกอบของน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ หลังจากนั้นทำการเติมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OLS ลงในแก้วนะคะ เราจะใช้ OLS จำนวน 2 แคปซูลในการดักจับไขมัน สังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าไคโตซานที่มีประจุบวกกำลังฟอร์มตัวห่อหุ้มไขมันที่มีประจุลบ โดยตัวไคโตซานเองมีความสามารถดักจับไขมันได้ประมาณ 40% ของไขมันที่ได้รับเข้าไปค่ะ กลุ่มไขมันที่ถูกดักจับจะตกลงสู่ก้นแก้ว ส่วนที่เหลือจะค่อยๆทยอยดักจับไขมันจนหมดไป ซึ่งตรงนี้จะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ